อัดคลิป
ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน ความยุติธรรม
ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
เมื่อกี้กูเพิ่งเล่นออกมาแล้วเข้าใหม่กูโดนแบนไอ้เห
JM หัวควาย
ี้ย
JM หัวควาย
มึงเอาตาไหนมาดูไอ้ซ้ำ ไอ้ชิบหาย
ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
กูคือ KSN Channel
ควาย
ครับ
1-2 เมษายน 25 ประเทศมานาฮอนและเปิดความมันครั้งยิ่งใหญ่ PGSL 2017 เรียกเงินรางวัลรวมมากกว่า 500,000 บาทรับ เปิดจำหน่ายไอเทมโกดหายากภายในเกมกิจกรรมสุดพิเศษจากของพรีเมียมมา ควายกูโดนแบน กูโดนแบนแล้ว ไม่น่าเลยความยุติธรรมอยู่ที่ไหน ไอดีของขั้นสูงนะครับการเรียนสดสดประชาชนไอดีแล้วเนี่ย โดนแบนแล้ว โดนแบนแล้ว กูไปละ